We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
อ่ะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย เอ็ก โอ แล้วก็ พี จี นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย อ่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสถานโลกนะครับวันนี้ก็มาในเกมสล็อตโลมาเหมือนเดิมนะฮะ มาในทุนหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลองปั่นบางดูนะครับไม่เอาหนักไม่อะไรนะเพราะว่าวันใหม่แล้วก็ลองปั่นแบบใหม่ดูนะครับอ่ะ โอเคลองปกติไปสักสิบทีนะครับเริ่มต้นที่สามแล้วกันกับทุนหนึ่งร้อยนะฮะก็ เขาเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จาก จากเขาเรียกว่ายอดเงินที่เรามาปั่นแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเบ็ดสิบนะแต่นี้ผมอยากลองปั่นแบบเรื่อยๆนะฮะอยากปั่นเรื่อยๆดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะโอ้ชุดนี้ขวานสวยครับหกบาทเข้ามาเต็มๆนะฮะ ว่าลายช่วงนี้ปั่นยังไงนะปั่นยากหรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคยังไงก็ฝากช่องขุนศึกสถานโลกกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคมาชมกันต่อเลยนะฮะ นิ่งๆไปหน่อยแต่วายมาดูดีมากครับผม โอ้สวยครับโล่ชุดนี้เต็มๆมาสามสิบบาทเลยนะครับโอ้โหบิ๊กวิ่งมาครับผม โอ้เต็มๆเลยนะฮะจัดไปชุดนี้หนักๆอย่างสวยเลยนะ หมับ โอ้โหโบนัสลุ้นนะตอนนี้ลุ้นอยู่นะฮะ ลุ้นอยู่นะบอกเลยนะครับ ไปครับผมไปกันต่อนะฮะ โอเคขวานสวยตรงนี้ยังไงเอ่ย อือหือ เกือบได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวผมลองปรับขึ้นเป็นสิบดูนะครับอ่ะสักสิบทีเหมือนเดิมนะฮะดูว่าสิบจ่ายไหมอันนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเราทั้งหมดนะฮะเมื่อกี้สามมันก็คืนทุนมานะจุดจุดหนึ่งแล้วตรงนี้ลองสิบดูนะฮะ ก็ถ้าหมดก็น่าจะจบที่จุดนี้เลยนะฮะถ้าหมดก็จบที่จุดนี้เลยนะ นะฮะก็ต้องลองเสี่ยงดูนะตรงนี้สวยงามครับผมยังได้ต่อนะสองครั้งสามครั้งเข้ามาดิ โอ้โหครั้งที่สามไม่ได้นะฮะลายไม่ต่อนะชุดนี้ แถวที่หนึ่งมาแต่โล่นะฮะโอ้โหสามตัวนี้ยากนะฮะบอกเลย ยังไงเอ่ยโอ้ขวานมาคนโทรมาอ่าได้ครับผมชุดนี้ตอนนี้มีลุ้นได้เขาเรียกว่าองุ่นแล้วก็คนโทนะครับอ่ะแบบนี้ได้นะครับ แถวนี้ก็โล่ลงมาก็มีองุ่นต่อได้นะตรงนี้โอ้โหขาดไปหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ โอเคสำหรับสิบก็ ยังทรงทรงไปนะตรงนี้โอ้สวยงามครับยี่สิบเอ็ดบาทเลยนะฮะ ชุดนี้มีลุ้นองุ่นนะฮะองุ่นขวานนะฮะอ่ะมาดูชุดต่อไปนะครับคือสำคัญเลยมันแถวแรกนะถ้าแถวแรกมันมาเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เห็นไปต่อนะฮะ อ่ะยังไงชุดนี้นิ่งไปหน่อยฮะครั้งที่สองมาครับผม มาโอเคโอ้ลายนี้ผมว่ายากนะตรงนี้สิงโตองุ่นเนี่ยนะฮะ น่าจะยากนะ เพราะว่าหาตัวมาต่อยากนะสิงโตมันไม่ได้เกิดมันไม่ได้เข้าง่ายๆนะฮะ อ่าโอเคปั่นไปสิบครั้งแบบนี้แล้วนะครับอ่าลองมาที่หกดูบ้างนะฮะหกดูบ้างนะเพื่อนๆไปครับสิบครั้งนะฮะตอนนี้ อุ้ยสวยครับอ่าตรงนี้ลายง่ายๆนะฮะลายง่ายก็หวังว่าให้มันต่อนะฮะ อ่าสวยงามครับผมอ่าองุ่นตกนะฮะลายง่ายๆลายที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ต่อนะขาดตัวที่สามนะฮะ สิบทีไปครับผม ใช้เวลากับมันนิดนึงนะองุ่นสวยครับชุดนี้ชัดชัดเจนนะฮะชัดเจนขวานมาขนาดนี้แล้วยังไงเอ่ยผมว่าถ้าขวานตกเนี่ยองุ่นไปก่อนขวานตกเนี่ยบอกเลยนะว่าสวยเลยนะฮะโอ้โหแต่จบแล้วนะชุดนี้ โอ้โหจบแล้ว เรียกว่ามงกุฎลงมาบังสมิดเลยชุดนี้จบไปเลยนะฮะ โอเค นะ ไปครับไปกันต่อนะชุดนี้ โอ้โหมงกุฎสวยครับชุดนี้เน้นๆนะยังไงก็โอ้โหมาเต็มๆมาชุดนี้ลายง่ายนะโอ้โหแต่เข้าไม่ง่ายนะฮะ ก็ฝากช่องขุนศึกสถานโลกกันไว้ด้วยนะครับมีทั้งสองช่องเลยนะฮะช่องตัวสีแดงนะครับที่เป็นช่องอันที่หนึ่งของผมนะแล้วก็ช่องสีเขียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะฝากติดตามกันทั้งสองช่องเลยครับผมก็จะมาแนวคอนเทนต์สล็อตแบบนี้นะฮะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าโลมาช่วงนี้เป็นยังไงนะจะมาเป็นประจำทุกวันนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะฮะโอ้โหโบนัสมาได้ลุ้นนะตรงนี้แค่ได้ลุ้นเองอ่ะโอ้โหนิดเดียวนะฮะ ตรงนี้อ่ะโล่มาลายง่ายๆอย่างนี้ต้องต่อหน่อยนะอ่ะสวยงามครับผมตรงนี้ขอหน่อย ขอต่อหน่อยนะฮะ คือลายมันได้นะฮะลายมันได้ยังไงเอ่ย ไปดิไปดิ เออโอเคอย่างน้อยเอ้ยยังมาได้ลุ้นนะอยู่นี่ ขอลุ้นอือหือ อืม เกือบมงกุฎแล้วเกือบมงกุฎแล้วนะฮะ ถ้าเข้าดอกเมื่อกี้นี่ game over นะผมบอกเลยนะฮะ เออสบายเลยนะชุดเมื่อกี้นี้ถ้าเข้าจริงๆนะฮะ ก็เข้า free spin ไปนะฮะตรงนี้ ก็ปล่อยเกมมันไหลไปนะตรงนี้ free spin ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะนิ่งสักส่วนใหญ่เลยตรงนี้นะครับ ก็มงกุฎไม่น่าจะมานะน่าจะยากอะไรนี้ก็ free spin นิ่งๆไปนะก็แค่เปลี่ยนลายเท่านั้นนี้ โอเคครับมาหกตรงนี้นะ ไปครับ รอให้มันไหลไปต่อนะฮะโอ้โหโบนัสมาสองตัว โอ้โลสวยครับชุดนี้เน้นเน้นเต็มเต็มที่สามสิบเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ นี่ก็ผมปั่นแบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากจากจากที่เราตั้งไว้นะครับก็ ตอนแรกเริ่มต้นที่ที่อ่าเขาเรียกว่าสามถูกไหมแล้วผมก็ขึ้นไป สิบเออแล้วในรอบนี้ผมหกเนี่ยแต่ผมอาจจะขึ้นไปสิบสองนะ อาจจะขึ้นไปสิบสองนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับเพื่อนๆชุดนี้ อาจจะมีได้ลุ้นก็ได้นะอุ้ยไม่ไม่ได้เหรอรายนี้ โอ้โห อ่ะลองสิบสองดูนะครับสักสิบทีนะ ลองสิบสองดูครับว่าเป็นยังไงเอ่ยนะฮะ ชุดนี้ลายต่อชัดเจนนะเห็นแล้วเนี่ย โอ้โหยาวไปทั้งแถบนี้ยาวไปยาวไปยาวไปเนี่ย สวยงามจริงๆนะชุดนี้สี่สิบสี่บาทเลยนะขึ้นมาสิบสองก็เห็นกำไรแล้วตรงนี้ ก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะตรงนี้ยังไม่ได้เป็นกำไรที่ใหญ่โตแล้วอุ้ยสิบสองสวยครับชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทเลยเนี่ยอุ้ยมาเต็มเต็มครับผมอุ้ย โอ้โหผมคิดว่าขวานจะลายต่อยาวนะอืม อุ้ยจ้าบอะบิ๊กวิงสิบสองนะฮะเฮ้ย นี่มันมานะฮะมันมานะเพื่อนๆ ขออีกดิ มันมานะฮะ ไปครับ โอเคชุดนี้ปล่อยนิ่งไปก่อนนะฮะตรงนี้ อือหือพอกินได้แล้วก็หายยาวเหมือนกันนะตรงนี้ กินได้แล้วหายยาวเลยนะฮะอุตส่าห์มาเน้นๆสองสามชุดติดต่อกันนี่คือหายยาวเลยเนี่ย ยังไงโอ้โหมันกินคืนหรือเปล่า โอเคครับสิบสองได้ยังได้มานะตรงนี้ก็มีโอกาสได้ต่อลายคนโทนะฮะ แต่เมื่อกี้เน้นๆเลยนะโล่เมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่อ่าขวานเมื่อกี้ถ้าเข้าเน้นๆนี่ก็บอกเลยว่าต่อยาวพอตัวนะฮะ อ่าชุดนี้คนโทต่อนะฮะเห็นชัดเจนนะครับลายนี้อ่าโอเคองุ่นต่อนะครับ ต้องวัดแล้วนะฮะว่าแถวหนึ่งอะไรจะลงบ้างนะฮะอะไรลงบ้างอ่ะสวยงามครับโรยังมาต่อนะฮะในชุดนี้ ถือว่าสิบสองนี่ก็ให้โชคนะฮะนะตรงนี้นะฮะ พอเขาเรียกว่าปรับจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากหกขึ้นมาแล้วก็มาสิบสองเนี่ยมาดีซะงั้นนะฮะจังหวะเข้าเน้นๆหลายชุดเลยนะฮะ โอเคถือว่ามาดีนะครับแบบนี้นะฮะ ลองเจ็ดดูนะครับเจ็ดก็ลองสิบสามดูนะฮะสิบทีนะเพื่อนๆเหมือนเดิมนะฮะ มาลองดูนะผมก็จะลองดูแบบนี้นะ นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องขุนศึกสะท้านโลกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทุนร้อยก็มีกำไรแล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาทก็โอเคแล้วตรงนี้นะครับ นี่ผมมาลองให้ดูต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ไงก็ฝากกดกันไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันด้วยนะฮะ เราจะมาด้วยกันมาเจอกันเป็นประจำนะครับ อ่ะเจ็ดนิ่งไปหน่อยนะฮะตัวนี้ ปล่อยไปนะฮะเจ็ดนิ่งๆนะฮะแบบนี้ ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ โอ้โหยังนิ่งนะฮะ คือมันน่าจะกินนะ อย่างที่ผมเคยบอกนะ ถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยมันกินนะฮะ มันกินจริงๆนะโรม่าเนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องแบบว่าถ้าเล่นได้เนี่ยก็ควรจะ ดูเกมมันด้วยนะฮะ วันนี้คือมันกินไปเลยนะฮะ นิ่งๆเนียนๆเลยนะชุดนี้ นะฮะ อ่ะผมลองสิบสามดูนะฮะ ผมขึ้นมาสิบสามนะเจ็ดอ่ะสิบห้าดีกว่านะ ว่าสิบห้าดีกว่านะฮะ ไปเลย แต่ก็ลองวัดดูก็วัดไปให้สุดนะฮะ แต่เมื่อกี้สิบสองนี่ออกชัดเจนนะฮะ มาเน้นๆทุกจุดทุกช็อตเลยนะฮะ โอเคครับผม รอมันก่อนนะตรงนี้ สิบสองนี่ชัดเจนนะมาทุกจุดทุกช็อตนะฮะ คือจังหวะมันจ่ายมันก็จ่ายหนักจริงนะโลมานะ แต่มันไม่จ่ายมันก็นิ่งไปเลยนะ นิ่งดื้อๆเลยนะฮะ โอ้สวยครับชุดนี้อันนี้มีโอกาสต่อนะเพราะว่าองุ่นขึ้นแถวหนึ่งเนี่ยตัวบางๆขึ้นหน้าแบบนี้มีโอกาสได้ต่อนะฮะโอเคโล่ได้ลุ้นคนโทได้ลุ้นนะฮะตรงนี้ โอ้โหขึ้นมาบังอย่างนี้ก็จบดีฮะไม่ต่อนะชุดนี้ ไม่ต่อนะ โอ้ลายนี้ยากพอตัวครับแต่องุ่นไปนะฮะแต่ชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นแหละว่าอะไรจะลงนะนะตรงนี้นะโอ้โหไม่ได้นะครับเพราะว่า องุ่นมันไม่ได้ต่อนะลายนี้ ฟุยโลสวยฮะผมคิดว่าจะต่อยาวตรงนี้นะ ก็มีได้ลุ้นครับตรงนี้นะฮะสิงโตก็ได้ลุ้นนะขวานก็พอได้ลุ้นนะฮะ ตรงนี้โอ้โหแต่ลงแบบนี้ไม่ได้ลุ้นแล้วนะครับ ไปครับผม จุดนี้นิ่งแล้วนะฮะนิ่งเลยนะ โอเคครับผมคนโทนะฮะได้นะครับชุดนี้แต่ก็ถ้าเป็นลายบางนะมาดูลายต่อไปอะไรเข้าโอ้โหตัวหนักๆนี้เข้ามาในตอนแรกนี่จบเลยนะฮะ ไม่ได้ต่อแน่นอนนะฮะชุดนี้ มาฮะก็ผมก็ไหลมาเลยนะลองเก้าดูอีกสิบนะฮะ ลองดูครับผม ไม่มีเสียหายอะไรนะผมบอกเลยนะทุนหนึ่งร้อยได้ลองเขาเรียกว่ารู้เบ็ดเนี่ยแล้วรอบหน้าเรามาเติมเล่นทีเราก็รู้แล้วนะว่าจะเล่นประมาณไหนนะครับก็เขาเรียกว่าเสียยอมเสียค่าโง่ไปก็ได้นะผมพูดอย่างนั้นก็พูดได้นะเสียค่าโง่ไปนะแต่ว่า ก็ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะใช้สติด้วยนะครับก็ถ้าไม่ไม่ทำแบบผมก็ได้นะผมก็ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะอ่ะชุดแรกมีลุ้นเข้านะองุ่นโล่โอ้ยดูดีฮะแบบนี้อ่ะชัดเจนครับพอก้าวมาก็อาจจะคืนเรานะชุดนี้นะฮะอุ้ยกะมาก็มาดีเฉยนะครั้งที่ห้าไปครับผมขอครั้งที่หกก็ดีนะตรงนี้ เออดีฮะ ตรงนี้ก็องุ่นสองนะฮะ ต้องเข้าองุ่นสามตรงนี้นะฮะ ถึงจะได้ต่อ อ้าว ยังเข้านะครับชุดนี้ ก็อุ้ย free spin ยี่สิบอีกแล้วนะฮะ อ้าว ยังต่อครับครั้งที่แปดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมว่าถ้า free spin ชุดนี้เข้าดีเนี่ยผมขอจบคลิปที่ตรงนี้เลยดีกว่านะ เพราะว่าเออดูดีแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกับ free spin ยี่สิบอีกแล้วนะครับ โอ้โห มาต่อเนื่องมาเต็มๆเลยนะฮะ หวังว่า ยี่สิบ จะมีอะไรดีๆนะฮะ ชุดแรกก็สิงโตบางๆผมว่าไม่น่าได้นะ เอาได้เฉยฮะ สิงโตลงมานี้ถือว่าช็อตช่วยไปนะฮะ โอเคครับผม ไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องขุนศึกสะท้านโลกกันด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะอยากจะลองเล่นตามผมนะ เพียงแจ้งแอดมินว่ามาจากช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับ รับโบนัสเพิ่มอีกเลยฟรีนะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งสองช่องเลยนะฮะสำหรับท่านใดนะที่อยากจะลองเล่นแบบว่าตัวทดลองนะครับ ทางเว็บผมยกมาให้เล่นแล้วนะครับ ลองกดที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลย อ่ะ มารู้กันต่อใน free spin เกมนี้นะ โอ้ยสวยงามครับชุดนี้ อ่ะ ลายบางๆชุดแรกก็โล่ก็ดูง่ายนะ ลายต่อไปอาจจะมีได้ต่อโอ้แต่ตรงนี้จบเลยนะ แถวสองลงมาอย่างนี้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับผม ก็ผมว่ากำไรนะชุดนี้ กำไรไม่มากก็กำไรนะ จริงๆนะฮะ จังหวะไหนได้พอจังหวะไหนได้พอก็พอนะครับ ผมกะว่าน่าจะพอแหละในชุดนี้นะครับ ไม่เสี่ยงต่อแล้วนะ เพราะว่าก็ดูดีนะ แต่ขอขอเน้นๆอีกสักสองสามทีเนี่ยผมพอแล้ว เจ็ดสิบสองนี่มันตื้อนานแล้วนะตรงนี้ นะฮะ ตื้อนานไปนะ เออ มาหน่อยสิบสองนะครับ ชุดนี้ยังไง เออ ดูดีฮะ คนโทรมาที่หนึ่งแบบนี้ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นต่อนะฮะ โอ้ สวยงามครับผม ตรงนี้น่าจะไม่ต่อนะ ถ้าขวานไม่ลงนะฮะ เออ ไม่ต่อจริงด้วยนะ นะฮะ ผมว่ามันก็จะเซตอยู่ที่กำไรผมอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะ เท่าที่ผมดูนะตรงนี้นะฮะ ประมาณสองร้อยเนี่ยแหละ ไม่น่าจะมากไปกว่านี้เลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ปั่นมาเรื่อยๆ คือลายมันได้มันก็มา ยี่สิบ พอดีนะ สวยๆครับผม ก็ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองไล่เบ็ดดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปลองทำตามกันได้นะครับ ผมก็เริ่มจากเขาเรียกว่า จากทุนแค่ หนึ่งร้อยนะครับ เริ่มที่สาม แล้วก็คูณไปหกนะฮะ ก็คือเพิ่มไปอีกคูณสองเข้าไปนะฮะ แล้วก็ปั่นทีละสิบนะฮะ เพื่อนๆปั่นทีละสิบนะ ก็ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ เผื่อจะได้มีลุ้นนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะที่หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ โอ้โห สวยเลยนะฮะเลข อ่ะ ไม่ได้ ไม่ ไม่จบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หกวะ ยังไงครับ อ่ะ ตรงนี้มารอบสุดท้ายของผมก็คิดว่าน่าจะนิ่งเลยนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรต่อนะ สำหรับ free spin ยี่สิบ ครั้งแบบนี้นะฮะ อุ้ย เกือบ อุ้ย น่าจะมาอีกสักตัวนะ เน้นๆชุดจบให้ผมหน่อยนะฮะ ทีนี้ แต่ก็ อ่ะ หนึ่ง สาม ห้า แล้วกันนะครับในคลิปนี้ ก็จบไปนะครับ กับการเทคนิคไล่เบ็ดแบบนี้นะครับ ไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับช่องขุนศึกสะท้านโลกนะฮะ โอเค จบกันไปนะฮะ กับ free spin ยี่สิบ นะครับ ก็มีกำไรนะทุนหนึ่งร้อยมาเบาๆก็ได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ